ก็ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง IS สายแก่นะครับ โอ้ย ช่วงนี้นะครับ โควิดก็เริ่มจะมาอีกแล้วว่างั้นนะครับ ผมก็ได้เป็นโควิด ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะครับ ก็ ในคอก็ยังมีเสมหะอยู่นะครับ อาจจะพูด ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนะ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับนะ ก็แฟนผมก็ติดไปด้วยนะครับนะ สำหรับเจ้าโควิดนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะ เวลาเดินทาง ไปไหนก็ พกแมสไปด้วยจะดีกว่านะครับนะ เพื่อ เป็นการป้องกันนะครับ ก็คือเวลามันเป็นแล้วมันก็จะเจ็บคอนะครับนะ มีไข้ ทำให้นอนไม่ได้นะครับตอนกลางคืนนะครับ ผมนี่โอ้โหทุรนทุรายมาก นะครับไอ้เรื่องเจ็บคอเรื่องเสมหะนะครับนะไอทั้งคืนนะครับนะ ก็ ขอให้ทุกท่าน save ตัวเองด้วยนะครับนะ ก็เร็วๆนี้นะครับ ก็มีรุ่นพี่นะครับ ก็เพิ่งเสียนะครับเพิ่งจากไปนะครับ ในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับนะ ก็เป็น โรคประเภทเดียวกันที่ผมเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับนะแต่ว่าเป็นที่หัวใจของผมเป็นที่สมองนะครับ อันนี้ก็ เสียใจอย่างมากเลยนะครับสำหรับการจากไปของรุ่นพี่นะครับนะ เคยทำงานด้วยกันนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้มาที่ คลอง8นะครับ ก็ฝนก็ออกมาอีกแล้วนะครับเนี่ยครับ ข้างหน้าเรานะครับก็คงคิดว่าไม่จะไม่รอดนะครับ จะได้หันหัวกลับอีกหรือเปล่านะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ไปไหนก็ฝนมาทั้งนั้นเลยนะครับนะแต่หลายที่หลายทางช่วงนี้นะครับ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายคลิปออกมาถ่ายคลิปเลยนะครับนะ ใจนึงก็อยากจะออกมานะครับนะ ใจนึงก็ฝนก็ตกนะครับ อีกทางนึงก็ฝนก็ตกนะครับนะ ขอให้ทุกท่านก็ ใช้รถ ใช้ถนนก็ใช้กันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ ใน ฤดูฝนนี้นะครับ ที่มีฝนตกมากๆนี่นะครับนะ โอเค ขี่รถกันแถวๆนี้นะครับนะขี่เล่นกันแถวๆนี้นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ขี่ไปที่สระบุรีนะครับ แถวๆวัดพระพุทธฉายนะครับ ก็คือ ก็ได้เจอ เหตุการณ์หูท่อนะครับ ได้ขาดนะครับนะ โอ้โหผมก็ว่าอยู่ทำไมเสียงอะไร มันขูดถนนนะครับก็คือช่วงที่มันตกหลุมนะครับมันก็จะมีน้ำหนักนะครับห้อยลงไปนะครับนะก็คือมัน ที่มันล้างได้ก็คือมีแค่คอท่อด้านหน้านะครับตรงหูตรงกลางมันก็ขาดไปแล้วนะครับนะ ก็ขี่เอ๊ะทำไมมันเสียงดังคลุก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 กับครูดกับถนนนะครับเสียงครูดกับถนน นะครับประมาณนั้น ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการเอาไปซ่อมแซมเชื่อมหูใหม่นะครับ ก็จริงๆใจนึงก็อยากได้ท่อใหม่ด้วยนะครับแต่ว่า คิดไปคิดมาอันนี้ก็มันยังใส่ได้อยู่นะครับใจนึงก็อยากได้ ท่อสูตรท่อลอดไปเลยนะครับแต่เสียงมันก็ดังเหมือนกันนะครับนะ ก็เกรงใจชาวบ้านเขานะครับไอ้เราก็ไม่ใช่วัยรุ่นนะครับอายุมากแล้วนะครับ ไปใส่ท่อดังๆเดี๋ยวหาว่าแก่ตายหาแล้วยัง ขี่รถ กวนชาวบ้านเขานะครับว่างั้นนะครับ อันนี้ก็สำหรับผมก็จะเกรงใจชาวบ้านนิดนึงนะครับเรื่องความดังนะครับนะก็ หลายท่านก็ชอบนะครับนะชอบผมก็ชอบครับรถท่อดังครับชอบเลยแหละ แต่ด้วยวัยวุฒิแล้วมันจะเหมาะไหมนะสำหรับผมนะครับนะ กลัวมันจะไม่ รำคาญของชาวบ้านเขาในซอยนะครับ ใจหนึ่งก็ชอบนะครับนะ <laughs> ก็ด้านหน้าครับโอ้โห ไปไม่ถึงปลายทางอีกแล้วครับวันนี้ ก็คือตกแล้วแหละครับมองไปนะครับนะ มองไปดังนั้นก็ไม่เห็นน้ำฝนโปรยลงมานะครับเดี๋ยวผมอาจจะหันหัวกลับเลยดีกว่าครับอาจจะ ออกไปนู่นดีกว่าครับแถวคลอง 9คลอง 10ว่ากันไปนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวหาที่กลับรถแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ ออกมาวิ่งถนนรังสิตนครนายกแล้วนะครับนะ อ๋อก็ไม่รู้จะไปคลองไหนนะครับนะมองไปทางด้านคลอง 9ก็ครึ้มเหมือนกันนะครับนะ ตอนนี้ก็ กำลังหาคลองอยู่นะครับย้ายคลอง ขี่รถเล่นนะครับ เนี่ยครับเลี้ยวตรงนี้ได้แต่ว่ามันมืดตึ๊บเลยนะครับมองไปโอ้โห นู่นนะครับฝนอยู่ด้านนู้นเลยด้านซ้ายมือเรานะครับ ขี่ไปเรื่อยๆกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะเลี้ยวคลองไหนนะครับ เดี๋ยวตัดสินใจนะครับ วิ่งมาฝั่งลำลูกกาดีกว่านะครับเพราะมันฟ้าเปิดดีนะครับ โอ้ยิงปลากัน มือสังหารเต็มเลยนะครับบนสะพานนะครับ ไปฝั่งนู้นดีกว่านะครับฝั่งลำลูกกานะครับนะ ไปฝั่งนู้นโอ้โหมาผมมาคลองแปดทีไรนี่เจอฝนทุกทีเลยนะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ อาจจะแสดงความยินดีในเรื่องความชุ่มฉ่ำนะครับคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็มาฝั่งนี้แล้วกันนะครับนะ ฝั่งนี้ก็ฟ้าเปิดดีนะครับ โอ้กะว่าจะไป ตรงคลองแปดนะครับกะว่าจะไปดูตรงสนามมอเตอร์คอร์สนะสักหน่อยนะครับนะ แต่เจอฝนดักหน้าเอาซะงั้นนะครับ <coughs> โอ้ยเสียงไม่ค่อย จะสะอาดเท่าไหร่นะครับขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เราอยู่คลอง10นะครับเดี๋ยวทะลุออกไปลำลูกกากันนะครับนะ ก็เมื่อวันก่อนนะครับ ผมได้กินข้าวกล่องข้าวไข่เจียวนะครับ กินเข้าไปแล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เหมือนจะผะอืดผะอมนะครับนะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับร่างกาย ไม่ดีหรือยังไงไม่รู้นะครับหรืออาหารมัน อันนี้ก็ไม่ได้โทษนะครับก็เลยเอ๊ะ เหมือนผะอืดผะอมจะอ้วกอะไรประมาณนั้นนะครับนะ โอ้อันนี้บรรยากาศดีนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นคลอง10นะครับ โอ้นี่เป็นโกดังอะไรครับเนี่ย เป็นอู่ต่อรถหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาหือมาเหมือนกัน โอ้โหทุ่งข้าวสวยงามเลยนะครับ เนี่ยยามเย็นแล้วเขาก็ เลิก เขาเรียกเลิกทำนาเขาก็เดินกลับกันนะครับนะเดินกลับมาขึ้นรถกันนะครับนะ บรรยากาศ ของจริงนะครับ จับกินได้สำหรับข้าวนะครับนะ จับต้องได้นะครับคือผมคิดว่ามันคือของจริงนะครับก็คือ การดำรงชีวิตนะครับนะ ก็ช่วงนี้นะครับโรงเรียนก็ได้เปิดเทอมแล้วนะครับนะหลายๆถนนหลายๆซอยแล้วก็ เช้าๆเย็นก็อาจจะมีรถติดกันนะครับนะ ก็ ค่อยๆเดินทางกันนะครับ สำหรับช่วงเช้าๆนะครับช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับนะ ก็มองไปด้านหลังก็ ฝนก็คงจะไล่มานะครับ ครึมๆนุ่นนะครับนะ แต่มันก็คงไม่ทันนะครับไม่ทันเราหรอกนะครับเราน่าจะ อาจจะถึงถนนลำลูกกาก่อนนะครับ โอ้ลูกพี่ โอ้ลูกพี่ออกมา เราจะกล้าไปเลยใช่ไหมครับ นี่ก็เขาจะ ขุดสระนะครับขุดบ่อขุดสระ อันนี้เข้าอันนี้ออกนะครับ รถบรรทุกนะครับ สลับกันนะครับ ครับก็ไปกันเรื่อยๆนะครับนะอาจจะไม่ได้พูดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนะ <laughs> ในคอผมก็ยังมีเสมหะอยู่นะครับนะอาจจะพูดลำบากหน่อยนะครับ ก็จนจะถึงปากทางถนนลำลูกกาแล้วนะครับนะ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับนะ บรรยากาศหน้าฝนนี่มันก็ เลือกไม่ได้ว่าจะไปทางไหนนะครับนะ ขับไปก็เจอฝน ก็จะเจออะไรบ้างก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เลย เน้นไม่ได้ว่าจะต้องไปทางไหนกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับนะ สำหรับคลิป ไปไม่ถูกทางนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมกันด้วยนะครับ ก็คงได้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ